ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำราดหน้าหมูหมักกันนะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญก็คือ วันนี้ผมใช้เส้นหมี่นะครับเส้นหมี่ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับประมาณสัก ห้านาที แล้วก็มีคะน้านะครับแล้วก็มีแป้งนะครับแล้วก็มีเครื่องปรุงรสเนี่ย นะครับแล้วก็ มีน้ำมันหอยหน่อยแล้วก็มีเนี่ยเครื่องปรุงรสนะครับ ง่ายๆนะครับส่วนอื่นคือส่วนประกอบนะครับก็คืออ่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องไปปรุงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับล้างไว้ก่อนผมขี้เกียจไอ้นั่น มือล้างยังล้างแล้วครับ ถ้าใครสะอาดมากก็ใช้สวมถุงมือนะครับสวมถุงยางหรืออะไรแล้วแต่ ครับ ผมใช้มือเลย แล้วขอใช้ซอสหอยสักหน่อยซอสหอยซอสหอย แบบสูตรเลย ไม่ต้องมากน้อยๆเพราะว่าเดี๋ยวไงเราเราก็ปรุงอีกทีนะครับ ขอด้วยขอด้วยไอ้นี่เลยครับ ชูอยู่ชูโอ้ นี่ บอกว่าเด้อสูตรใครสูตรมัน อย่าไปเอาเหลืองมากไม่ดีครับต้องเอาพอดีพอดี ขยำให้เขาก่อนเลย พอทำคลิปสั้นก็บอกว่าบนพอทำคลิปยาวโอ้แม่งโง่มากเออจะเอาไงคนคนไม่มีความพอดีเลยเนาะคนในประเทศไทยนี่ แต่ฝรั่งอาจจะบ่นเพราะเราฟังเราเราพูดไม่เป็นอืม โอ้สเคเลย สุดยอดความอร่อย นะครับ เดี๋ยวอย่างนั้นไปผัดก่อนนะครับไปผัดก่อนนะครับไปผัดก่อน นำไปผัดนะครับ ล้างมือก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่ล้าง โอ้โหสุดยอดนะครับเดี๋ยวเราไปผัดกันนะผัดเส้นหมี่ก่อนนะครับ กันนะครับผมตั้งกระทะแล้วไฟร้อนๆนะครับ ผัดหมี่ก่อนครับผัดหมี่ก่อน แต่ผัดหมี่ผมใส่กระเทียมก่อนครับ แค่เทียมหอม บางคนว่านู่นว่างี้นะครับไม่เกี่ยวครับอยู่ที่เรา ถ้าฝีมือเราดีมันก็ดีครับขอวันนี้ขอใช้ วันนี้ขอใช้ทัพพีคู่นะครับ ไม่เกี่ยวครับ มันก็เหมือนกันทั่วไปนี่แหละทำแค่ให้มีสะดุ้งเฉย บางคนโอ้โหหลอกคนดูเหลือเกิน ไม่ใช่อ่ะผมดูแล้วไม่ใช่ คือถ้าเส้นหมี่ติดกระทะนี่ แล้วหมี่มันใช้ได้นะครับโอ้จะออกลงกระทะเยอะ แต่ผมจะไม่ใช้ไอ้นี่เยอะนะครับ ผมจะไม่ใช้ ไอ้ ซีอิ๊วเยอะนะครับผมใช้แบบสไตล์แบบนี้คือผัดให้มันเข้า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 เครื่องกันนะครับ ทำไปจงเจงจงเจงผมทำได้ครับแป๊บเดียวผมก็ทำได้ครับแต่ว่าการผัดเนี่ยต้องให้รู้ว่าการผัดมันผัดยังไง ไม่ใช่เลย แต่คนแต่คนโดนด่าก็มี อย่างผมโดนด่าบ่อย ทำไม่เป็นแต่ด่าผมโอ้โหฮะเอ้ยเข้าแม่ ไม่ต้องนัดเจอที่ลุมพินีนะอย่างเงี้ย ก็พูดไปผมไม่ผมไม่สู้ใครครับผมเป็นคน บ้านนอกกระจอกกระจอกนะครับ นะครับก็เส้นนี้เราใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำ น้ำซุปกันนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มมาทำน้ำซุปกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่ง บ่าวโคราชเป็นคน นะครับเด้ออย่าถือสานะ ใส่กระเทียมคือเก่า พี่น้องเอ้ย ผัดเจียวเทียมให้หอมนะครับ เจียวเทียมหอมเลยแล้วก็เปิดไฟเบาๆไว้ นะครับ เฟรมท่วมที่ว่าดีกว่าคนแรง ที่ว่าน้ำ ปล่อยฝนเร่งเฉลยดีกว่า หมูผัดก่อน นี่ผมหมูสับนะ เพราะว่าผมเป็นคนชอบโคตรเครื่องนะครับ น้ำท่วมปีนี้ทุกคนมีแต่คราบน้ำตา ปีนี้น้ำขึ้นบนไร้ค่า ไม่มามองที่บ้างเลย บ้านที่ อยู่โคราชเด้อ แต่ไม่น้ำท่วม แต่ทุกคนภาคมันอ่วมอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาผิด สามชั้น หมักนะครับ นี่เบาขนาดเลย เพราะตอนนี้ต้องการเพิ่มความอ้วนนะครับ โอ้โห ผัดไปเลย จากนั้น สวรรค์ก็เริ่มเป็นจริง เพราะว่าเรียกพันหน่อย ทำทุกสิ่ง มันก็ แค่นั้น สวรรค์เอ๋ย สวรรค์จ้าเอาใส่น้ำไปก่อนนะครับให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวค่อยปรุงแล้วก็เดี๋ยวค่อยปรุงใจเย็น เพราะว่า ล้างมือก่อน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  ล้างมือก่อน ที่ทำเยอะเพราะว่าทำให้พี่น้องด้วย นะครับ เร่งไฟเต็มที่เลย ครับ รอเขาเดือดรอเขาเดือดรอเขาเดือดอ่ะคนมากจะจะรอแซ่บนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับเดี๋ยวรอสักหน่อยนะครับ คลิปนี้ดูกันยาวนะครับ ครับหลังจากนั้นน้ำเออมันเดือดเริ่มเดือดนะครับ เราก็จะใส่นี่ลงไป ใส่รีดสใส่รีดสใส่รสดีไม่ใช่เครื่องปรุงรส ใส่ไปเลยกะเอาที่เราชอบมันแหละจะไปซีเรียสมัน น้ำมันหอย สุดยอดความอร่อย น้ำมันอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นหอยหอย เครื่องปรุงหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวนะเราไปไปปรุงนะครับ เดี๋ยวนั้นเราไปปรุงแต่ต้องใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะครับ คนบางคนบางทีเราไม่ต้องคนคนไม่กินพริกอ่ะไม่ต้องปรุงเลย กินสูตรนี้เลย นะครับ โอ้โห แต่ปรุงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไป จะใส่ผักบาวโคราชเอ้ย วันนี้มีหมูสามชั้น หมักนะครับโอ้หกอีกแล้ว ขอชิมหน่อยนะครับว่ามันแซ่บไหม ถ้าแซ่บจะได้ใส่อันนี้ไป โอ้แซ่บมากเลย เมื่อกี้ที่ไปครอบครัวครอบครัวนะครับครอบครัวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง กินได้ไหนไอ้กินยังยังไอ้อะไรวะบัตเตอร์ ครับพอเดินที่นะครับเดี๋ยวผมใส่นะครับ ลืมอดีโอแล้วเจ้าของแล้วก็เจ้าของไอ้คนที่ชมก็ด่าอีกแล้วเนาะ นะครับ แล้วเปิดไฟเบาๆ ไม่ต้องเอาให้สูงมากหรอกเอาเบาๆเลยครับ เปิดแค่ไฟเบาๆนี่นี่ ทำแบบบ้านเด้อจะไม่ไม่ใช่ภัตตาคารนะครับ แต่พวกไอ้ราดหน้าเนี่ยมันต้องใช้เวลาสองสองสองสามสองสามอย่างนะครับ มันเสียเวลา จากนั้นจะใส่แป้งนะครับ ไม่บอกยี่ห้อหรอกเพราะว่าไม่รู้ยี่ห้ออะไรอ่านไม่ออกนะครับเป็นแป้งข้าวโพดนะครับ แป้งอะไรก็ได้แล้วเถอะ โอ้ สุดยอดมันยอดมาก แต่เราต้องใส่นะครับใส่แป้งไปให้มันหนืดหน่อยแต่ผมไม่ชอบแป้งมากนะครับบอกตรงๆเลย โอ้มั่วหรือเปล่าเนี่ยไม่มั่วหรอก สูตรแซ่บของคนอีสานนะคนโคราชนะ เราต้องรีบคนเลย นะครับไม่ทำให้คนไม่ได้ได้นี่ รีบคนนะครับ ตอนนี้แต่ดูรอยเริ่มใหญ่ นะครับ ผมเปิดไฟเบาแล้วผมไม่ได้เปิดไฟแรงเด้ เพราะถ้าแป้งมากเกินไปผมไม่ชอบมันเหนียวเกินอ่ะ เรามันต้อง แบบจับๆนะครับ พอแป้งเริ่มแล้วที่นะครับแล้วก็เติมไฟแดงหน่อยนึง เริ่มไฟแดง หมู สามชั้นนะครับโอ้โหหมัก ก็ตามที่คลิปก่อนนะครับ เราก็ดูเอาแต่บ่าวเขาก็เริ่มมึนแล้วนี่ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงนอนพักผ่อนสักหน่อยแล้วก็จะ เดินทางอีกครับ ไม่รู้ตระกูลมีแต่คนชอบ กึบกึบอะ ทำอะไรเลยชอบกึบกึบนะครับ มันถึงแซ่บแม่นบอก ขอโทษเด้อภาษาลาวพูดไม่ชัดเพราะว่าฉันไทยโคราชไม่ใช่ภาษาลาว ไม่ใช่ฉันไม่ใช่คนลาวแท้ๆเด้อ เขาเรียกไทยโคราช แหม่งโอเคเลย โอ้โห ขอชิมหน่อย อย่างนี้เลย พลังมือ อันนี้เรากินกับอันนี้เรากินกับครอบครัวนะครับเด้อ เรากินในครอบครัวเราต้องคือใช้ใช้เยอะหน่อย โอ้ล้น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  นะครับกินกับครอบครัว ทำกินครอบครัวคือต้อง ยอดนะครับ ส่วนหลังจากนั้นเราต้องไปปรุงเองนะครับต้องไปปรุงนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ วันนี้ใช้เส้นหมี่วันนี้ใช้เส้นหมี่ โอ้โห บ่าวโคราช ทำไมทำอร่อยอย่างนี้ สุดยอดปิดไฟนะครับปิดไฟเลยนะครับ ผมจะบอกให้เลยว่าสุดยอดเลย นี่เราทำกินทั้งหมดเจ็ดแปดคนนะครับคนไหนกินมากก็แล้วแต่แต่ผมเอาแค่นี้เหลือเออเหลือไอ้เราตักไปแล้วเนี่ยเราต้องไปปรุงเองปรุงแต่รสชาติเนี่ยสุดยอดแล้ว ก็ดูสูตรได้เลยครับ โอ้พระเจ้าจอร์จยอดมาก ทีแรกผมจะใส่ไข่ผมไม่ใส่แล้ว นี่ยอดกว่านะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผม บ่าวโคราชเด้อ